สั่งบอกเพิ่นบอกแม่อ้อยว่าอย่าให้เพิ่นมาน่ะบ่บ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกว่าซั่นเพราะ
เออ เออ
อืม
ว่าอันปู่บอกอันเม็ดเดียวนั่นแล้วแต่บุญแต่กรรมผู้ใด
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะสิ
ว่างั้นคนก็ถืกหลายอยู่เด้
ครับ
โอ
เพราะว่าปู่ให้ห้าสองสองห้าเม็ดเดียวเลย
้
อืม ครับ แม่นอยู่ดอก คนซื้อขึ้นสูงลงเนาะ
เออเพิ่นก็ ขยับขึ้นก็จะลงก็ถือ
ครับ
อืม
คันได้หาไปคนละคนก็เอาก็ไปใส่ก็ถือกันเด้
อืม
แต่ว่าเจ้าของบ่แม่นจักตัวมันก็บ่ถือดิ
ครับ
เอ่อ แต่ว่านั่น
ก็ขึ้นลงเอานะปูเนาะ ใช้วิจารณญาณเอา
บ่บ่ตาปู่บ่ได้อันนั้นปู่บ่ได้นั้นแนะนำผู้ใดเพิ่น
ครับ
เอ่อว่าหั่นหลวงพี่ หลวงพี่อั่นเพิ่นบวชบานนะ
ครับ
อืม
เอ่อ ช่วงที่พ่อสวัยมาถ่ายทำนั่นเราก็อยู่นี่แล้ว
ครับ
เราอยู่ที่กุฏิหลังนี้
อ๋อ
อืม
กุฏิหม่องหลังครัวเรานอนทั้งนั้นทั้งนอก
ครับ
ทั้งในมัน มันเข้าบ่ได้มันหรู
ครับ
อืม
เพิ่นบวชบา
ผู้ก็อยู่ซื่อๆบาดนี้ เรา ผู้เลยซื้อหมากไม้ไว้ได้สั่น
อืม
ไปก็เลยไปกันไอ้กับเราหั่นล่ะพระบวชใหม่
ครับ
บาดนี้ เลยถามว่าอั่น มื้ออั่น มาเข้านาคตัวนี้แล้วเข้านาคก็คืนหนึ่งอันฝันดีบ่ว่าซั่นอัน ม่อมว่าซั่น
ครับ
ผมฝันได้อั่น หกสองศูนย์ว่าซั่น
อื
อ๋อ
ม
แล้วแล้วเราว่าเออแม่นอยู่ดอกอันปู่ก็ให้สองเม็ดเดียวหั่นล่ะไอ้เพิ่นไปจ้างหมอลำมัน
ครับผม
สองหมื่นนั่นล่ะ
อ้อ
เออ ประมาณสองหมื่นเนี่ยไอ้ปู่ก็มักสองแห่งอะนะ
ครับ
บัดนี้พอดีบ้านดงสัมพันธ์เพิ่น วัดเหวอั่นพุ่นน่ะทั้งปราสาทพุ่นน่ะ
ครับ
ทั้งไอ้ไปทั้งบ้านนั่นเขาทั้งวัดโคกกลางพุ่นน่ะ
อืม
ไปเส้นเดียวกันนั้นมันแยกทางกัน
อืม ครับ อา
ปู่ก็ไปให้เพิ่นนั่นสองหามเม็ดเดียวนั่นล่ะ
ครับ อืม งวดที่ผ่านมาเนาะครับ
เออ เออ
บัดนี้งวดนี้เด้ปู่เป็นจั่งใดบัดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
อ่า ปู่ก็ตัวเดียวคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ปู่ให้
ฝันบ่ปู่รึจั่งใด
ปู่ให้หกศูนย์
ปู่ฝันติ
ก็มีแต่เลขฝันนี่ล่ะ
โอ้ มีแต่เลขฝันคือเก่า
เลขฝันนั่นอันผู้ใดอัน ไอ้แปลถือก็ถือแปลบ่ถือก็บ่ถือแต่ว่าแม่อ้อยถือหลายอยู่ว่า
ว่า
เราย้านนั่น ปู่บ่ส่งเลขให้เราแปลกอยู่ มันบ่น่าสิถือได้ว่าหั่นเราก็
<laughs>
เออ
ยังถือ
เออ
แปลถูกซ้ำบัดนี้
งวดอันนั้นงวดที่ผู้ถือกินวิทย์เนี่ยแล้วน่าสิถือนะ
อา
เออ
บอกว่าตั้งหกสองไว้กับหกสามไว้เอาเอาศูนย์ไปใส่กับแปดไปใส่
ครับ อ
ครับ
คือมันืถือหลายตลบ
ม
เออ
ว่างั้นก็เราสิถือนั่น ไอ้ มันเป็นเจ็ดห้าสองนะ
ครับ
กับห้าสองสองห้าเม็ดเดียว
ครับ
บัดนี้เราก็เลยว่านั่น เลขปู่นี่ มันต้องออกตัวที่อันนั้นช่วงที่ผู้เขามากุฏิหลังเนี่ย
ครับ
อา
มันไม่ผีเพิ่นบอกกันหกสองสองหกกันบ่
ครับผม
ครับผม
มันมันยังบ่ออกพอดีมันละครบ
อืม
อืม
ครบไปงวดที่สาม
อืม
เลขผีบอกเนี่ยที่มาบอกกับผีแต่วงเนี่ย
ครับ
ครับผม
ผีแต่วงผู้นั้นบอกไอ้ห้าหนึ่งแปดไม่ได้ออกอีกเลยดิ
ครับ
ครบสามงวดพอดีกัน
อืม
อืม
อ่าแต่ว่าผู้ก็บ่ได้อันนั้นดอกแต่ว่ามีแต่นั่นไทบ้านไอ้บุญของกันเพิ่นก็อยากรู้จักเลขผู้อยู่ผู้บ่ได้บอก
ครับ
ผู้ใดผู้ก็มีได้บอกเอ่อสองคนเนี่ยนะ
ครับ
เพิ่นก็ขยายออกดอกคันบอกสองคนนะ
ครับ
เอ่อเพิ่นแล้วแต่เพิ่นอันนั้น
ข่าว ข่าวมาเร็วเนาะปู่เนาะ เดี๋ยวก็ปากต่อปากเว้าไปเรื่อยก็
ฮะ
เดี๋ยวสิเกลี้ยงแพงอีก
โอ้ มาจากปู่คือเก่า อืม
ก็แล้วแต่ตัว
อืม นั่นล่ะ
เลขผู้นี่ไอ้ไอ้คำว่าสิบ่มีเสเลยนี่เป็นไปบ่ได้
อืม ครับผม
เห็นบ่ที่จุดธูปงวดแรกน่ะ
ครับ
ห้าหกแปดนะ
ครับ
อืม
บัดนี้เมื่อนั้นเพิ่นเพิ่นโทรมาถามนั้นซุ่มมันบ้านน้ำมันนี่โทรมาถามผู้ก็คิดว่าเลขติดแปดผู้ก็ให้แปดหกเม็ดเดียวเนี่ยมันก็ไปออกเก้าแปดเนี่ยเจ้าบ่ถือเนี่ย
<laughs> อืม
งวดบางหันด้วยกันแล้วผู้มักสองแห้งผู้ก็เลยว่าสองหาเม็ดเดียว
ครับ อืม
บัดนี้ก็จะก็ไปซื้อสองหาหลายอยู่หมู่บ้านนี่
ครับ
มีแต่สองหานะ
อืม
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 จักเลขว่าได้ใช้มันตรงกันบัดนี้ซุ่มไปซื้อแล้วมันก็ซื้อสองหกมันก็ถือ
อา
อืม ครับผม
เขาขึ้นลงเอาเนาะปูเนาะ
เพราะว่า
ขึ้นลงเรา
ยับยับขึ้นแต้มหนึ่ง
ก็แล้วแต่เพิ่นแต่แต่แต่ว่าหมอมันนั่นนั่นมาบวชอันรู้สึกว่ามันเศร้าเนี่ย
ครับผม
ครับโอ้ สึกมื้อเช้านี่
แล้วบวชบาซื่อๆรู้สึก
ครับผม ก่อน ก่อนสึกนี่เลาฝันบ่ปู่
เราฝันได้อันตัวเก่าละสองศูนย์
อ๋อ
บัดนี้อ่าผู้ไอ้ก็เลยเห็นเราอันเสียงสุขเบิ่งจับไอ้จับตัวเลขอยู่ในบาตรนั่นน่ะ
ครับ
ครับ
มันมีอันตัวเลขอยู่ในบาตรอยู่อันอ่าเวลาผู้อันเพิ่นมาเบิ่งตรวจเบิ่งดวงอะนะคือจังผู้ตรวจเบิ่งให้ดวงเจ้าน่ะ
ครับ ครับผม อืม
ไอ้เจ้าก็บ่ถือเกลือเนี่ยข้อยก็บ่ให้จับตัว
<laughs>
ดวงบ่มี
ครับ แม่นอยู่ปู่ อืม
คันดวงมีผู้ก็สิให้จับอยู่ตัวเลขน่ะ
ครับอืม
บัดนี้มองมันนั่นเล่าอันก็สิไปเรื่องของโยมอะนะผู้บ่ได้ไปอยู่เกี่ยวนั้น
ครับผม อือ บัดนี้ปู่ฝัน อ่า ว่าได้ หกศูนย์ นี่ปู่ฝันจั่งใด
อ๋อไอ้มันก็เป็นสองแง่คือว่าน่ะ
ครับ
ผู้ฝันว่าอันมีโยมเพิ่นศรัทธาปู่นี่ล่ะเพิ่นไปอันเอาพระสมเด็จพระเอ่อพระสมเด็จมาให้ปู่อันไอ้สวด
อืม อ๋อ
เพราะว่าพระสมเด็จนี่ก็
มาให้ปู่ปลุกเสกให้
เอ่อปลุกเสกให้แล้วก็เพิ่นว่าอันเอ่อ เป็นพระ ทองคำ
อ๋อ
เป็นทองคำทั้งหกสิบองค์เนาะ
อื
โอ้โอ้มาให้ปู่สวดหกสิบองค์
ม
ท่านแล้วผู้ก็เลยยิ่งไปที่หกศูนย์เม็ดเดียว
โอ
อื้
ครับผม
ก็อันนั้น
ม
แต่ว่ามันเป็นพระทองคำแท้นะ
ครับผม
พระทองคำแท้
อืม
อืม
บาดนี้ไอ้ไม่ออกกระสอบขนาดนี้
อืม
อืม
ไอ้ถามจักล็อกแจ๊กแรกจังซั่นที่บัดนี้ผู้ก็ เราถามไปถามมา อ่า ผู้ก็เว้าอันเก่าหั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้ พูดแล้วว่านั่นมันมีพระไอ้ไอ้ พระที่เป็นอันเป็นเงินน่ะนะ
ครับ
แปดรูป
อืม
บัดนี้นั้นแต่ว่าพระรวมทั้งหมดหกสิบหกสิบองค์
อืม
เป็นพระอันนั้น เป็นพระเหรียญนะเหรียญพระ
ครับ
ครับ
สมเด็จนะ
ครับ
เหรียญเงิน
เออเหรียญเงินแปดแปดเหรียญ บาทเหรียญนั้นไอ้รวมทั้งเหรียญเงินเหรียญเหรียญทองอย่างนั้นมันมีทั้งหมดหกสิบ
อืม โอ
แต่ว่าผู้อันบ่ได้ยิ่งสามตัวผู้ยิ่งไปที่หกศูนย์เม็ดเดียว
้ อ
ครับผมื
ม
เพราะว่าในผู้มันก็ ผู้ให้แค่ละตัวนะ
อืม
ไอ้ให้ไปที่ยิ่งไปที่หกศูนย์เท่านี้ละ
อืม
เพราะว่าผู้บ่ได้ไปขยายอีหยัง
ครับ
อืม
เพราะว่าผู้อ่า ก็
เป็นเป็นพระพุทธรูปเนาะปู่เนาะ
สัตว์ บ่แม่นพุทธรูปจ้ะ
อืมเป็น
เป็นเหรียญพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
โอ้เป็นเหรียญ
เออเป็นเหรียญพระสมเด็จ
แต่ว่าในเหรียญน่ะมีเหรียญเงินอยู่แปดเหรียญ
มีเหรียญเงินอยู่แปดเหรียญ
ครับผม
อ๋อ
ก็ไม่อ้อยแล้วสอบไปสอบมา <laughs> กูก็เลยหลุดปากว่าที่บอกแค่หกศูนย์นั่นก็ได้ก็ถามว่าท่านเว้ย
อา เอา เพิ่นก็หาเพิ่นจะขึ้นลงบ่ซั่นล่ะปู่
เออ
รูปอันทรงเป็นจังไดพระท่าน
อืม
อันผู้ก็เลยว่า อันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมันล่ะ
เออ
เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม
โอ้เป็นสี่เหลี่ยมบ่ปู่
อืม
<laughs> บอกไปตัวได้ให้เงินขยายไปนี่ก็มีแค่นี้ล่ะต้องวันปูนบ่ยาวต่อ
เออ
เป็นสี่เหลี่ยมเจ้าปู
ครับ
แต่ว่าผู้ <laughs> เพิ่นถามมัน
อืม
ไอ้ ผู้เพิ่นนั่น ลูกศิษย์หลายอยู่นะอันแต่ว่าลูกศิษย์อันถือไปเกือบบ่ถึง ร้อยร้อยกว่าคนนี่สิประมาณบ่ถึงห้าสิบประมาณสามสิบสี่สิบก็จะถือประมาณน่ะสองหกนะก็จะซื้อมันเป็นตัวสำรองก็คือ
ครับผม
แต่ว่านั่น
ของปู่นี่มีตัวเดียวเลยคือ หกศูนย์เม็ดเดียว
ส่วนมากปู่ก็ยิ่งไปตั้งแต่เม็ดเดียวแล้ว
ครับผม
ครับผม
พุทธเจ้าว่านั่นพอสอยขยายไปว่าท่านเว้ย
อืม
<laughs>
บัดนี้ ผู้บ่นั่นผู้บ่เคยเพิ่นบ่รู้จักไอ้ปู่น่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็อัน เขาเจ้าก็ซื้อตามมันน้องพ่อสวัยอันซื้อแล้วมันก็บ่ถือจักเทื่อก็
โอเค
คือ งวดนั้นได้อันนั้น
เออ
อันที่ว่าได้อันหาเม็ดเดียวนะ
ครับผม
ก็ไปเอาหาศูนย์ใส่
เออ มันก็เรียกว่าถืก
เพิ่นแปลไปแปลมาเพิ่นก็ซื้อเก้าหาอยู่แล้วมันก็ถึกหลายอยู่ได้เหรอ
อืม ครับผม
ว่าหันเลื่อนแล้ว
อืม
พลกรมันก็ตัวมาปูอันร้องเงินร้องเอาตัวที่มักที่สุดด้วยมันนั่น
อืม
ผู้ก็ยังย้ำว่าสองสองอย่าง
อืม
ที่ว่าพ่อสบายเขียนหาสองกันเนาะ
อืม
ครับผม
แต่ว่าอ่าผู้ว่านั่นมันมีที่ปัญหาที่เลขสองกันมาปัญหาที่เลขสองเนี่ยหมายความว่านั่นมันอาจจะมีตัวอื่นไปประกบก็ได้กันบ่แม่นเลขหา
ครับ ครับ
บัดนี้ปูเลขปูมันเป็นที่
อ้าว คือกันบ่ ของนี้
ส่วน
ตัวเดียวกันบ่ มึงดู
เอาคนละรูปแบบรถ
เออ
อ่าพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
เนี่ย
ฝากไว้
อ่า คือมันเป็นอย่างนี้นะเพราะสมัยเลขอันบางคนน่ะเลขปูน่ะ
ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะสำหรับปูเม็ดเดียวครับ
ครับ
เขาจะ
ผม